จ้า สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน สิว่าข้าวเช้าก็บ่เช้า เอาเป็นว่าเช้ากับเที่ยง รอบเดียวกันเลยจ้า ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ไก่ทอดน้ำปลา ปีกไก่ทอดน้ำปลา มาเด้อจ้า ส่วนผักกะพี้ ผักกระถิน กองอยู่ข้างหน้านี่จ้า มาเด้อ มื้อนี้ตำเอง เฮ็ดเองกินเอง เชฟมือโปร เลยตำให้บ่ได้ มือโปรภาษาอีสานก็ว่ามือพองเด้อจ้ะ ถ้าโปรอีกโปรหนึ่งก็ professional ประมาณนั้นจ้ะ นาย มาเด้อจ้า เดมือเข้ามา เดมือเข้ามา มีข้าวเหนียวร้อนร้อนพร้อม วันหยุดก็แบบนี้ล่ะจ้ะ หากินอาหารแบบบ้านบ้านของเรา อาหารวันหยุดก็สิมีแบบนี้จ้ะ ก็สิเป็นแบบนี้ มาเด้อจ้าเด้อ พู้นน่ะ มีผู้อยากนำแล้ว เดมือเข้ามา เดมือเข้ามา ส้มตำโรยด้วยเม็ดกระถิน กระถินก็อยู่ข้างบ้าน สิกินส่ำใดว่าซั้น มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บแซ่บกา แซ่บแซ่บนำกันจ้า